และตัวละครแรกได้แก่ทะแนนหูย Police Skibidi Toilet ทุกคน แทนเฮ้ย ให้ผมคิดนะเขาน่าจะลืมว่าทางด้านของนาฬิกาตรงเบ้าหน้าหรือเปล่า อันนี้คือเดาเองนะไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะครับ เอาละครับสวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ MOBYDICK Channel ตอนนี้เรากลับอีกแล้วสำหรับการแกะซองสุ่ม Skibidi Toilet ในรอบนี้เรายังคงแกะกล่องสุ่มของ dom studio หรือพวก Clockman นั่นเองฮะ มาดูว่าเราจะได้ตัวละครอะไรกันบ้างครับ ซึ่งตอนนี้ก็ต้องบอกเลยว่า Titan Clockman เพิ่งจะกลับมาเฉิดฉายด้วยนะ มาดูว่าเราจะได้ Titan Clockman บ้างหรือเปล่านั่นเอง วันนี้ผมก็ซื้อมาประมาณสัก 7-8 ซองนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าเยอะอยู่พอสมควร เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้อะไรกันบ้าง แต่ก่อนที่เราจะไปดูกันฝากทุกคนกดไลค์ฝากทุกคนกดแชร์ ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามกำลังใจให้กับ MOBYDICK Channel กันไปด้วยฮะ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้ออกมานั่นเองนะครับผม โอเค ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องแรกซองแรกกันเลยดีกว่า ว่าเราจะได้อะไรครับ ซึ่งเหมือนเดิมครับเราจะแกะกันแบบสดๆร้อนๆถามพ่อค้าแม่ค้าเขาบอกว่าด้านในยังคงมีการ์ดเหมือนเดิม ก็เป็นว่าเดี๋ยวเราค่อยมาสรุปกันนะว่าการ์ดที่จะได้รับเนี่ยมันเป็นการ์ดอะไรกันบ้างนั่นเองนะครับผม และตัวละครอุ้ยมันมี 2 ชิ้นว่ะทุกคน และตัวละครแรกได้แก่ทะแนนหูยเป็นทางด้านของโถส้วม แล้วก็อีกหนึ่งอันก็คือ เฮ้ย มันเป็นทางด้านของ Police Skibidi Toilet ทุกคน เวลาเราจะเล่นเราน่าจะต้องต่อนี่ มันต่อออกมาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับทุกคน นี่ เป็นโถส้วมทองคำซะด้วยนะ โอ้โห บอกเลยว่าไม่ธรรมดาสำหรับทางด้านของ Skibidi Toilet ตัวแรกของเราครับผม เราไปดูกันต่อสำหรับตัวที่ 2 มาดูว่าเราจะได้อะไร Skibidi ดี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  Skibidi ทำไมเราต้องร้องเพลงตลอดเวลา มาแกะกันแบบสดๆร้อนๆส่วนการ์ดมีใบเดียววางเอาไว้ก่อนนะครับผม และตัวนั้นก็คือทะแนนเฮ้ย อันนี้มันเป็นทางด้านของพวก Clockman หรือเปล่า ดูทุกคน นี่ทางด้านของหัวก็จะเป็นสีทองนะ สวมใส่สูทแล้วก็ตรงด้านหน้าตรงเนี้ยก็จะเป็นทางด้านของเหมือนทางด้านหน้าปัดนาฬิกา นี่ เราได้ทางด้านของกลุ่มคนนาฬิกามาแล้ว 1 ตัวนะ แล้วก็ Skibidi 1 ตัวนั่นเอง เราไปกันต่อสำหรับตัวต่อไปของเรามาดูว่าจะได้อะไร และตัวนั้นก็คือแทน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 เฮ้ย เป็นโถส้วมสีทองอีกแล้ว แล้วมันก็ต้องมีหัวอยู่ด้านใน นี่ เป็นพ่อหนวดเขางามนี่เอ้ย เดี๋ยวผมขออนุญาตประกอบก่อน อึสุบนี่พอใส่เข้าไปแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ มือของเขาเป็นเหมือนแบบต้นไม้ต้นอ่อนต้นไม้อะไรประมาณนี้ด้วยเหมือนกันนะ เอ้ย รอบนี้เราได้ Skibidi Toilet 2 ตัวเลยนะ ซึ่งปกติเราไม่ค่อยได้นะทางด้านของตัว Skibidi Toilet เราไปกันต่อสำหรับซองที่ 4 นะครับผม และตัวนั้นแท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 น แทน ดูสิเฮ้ย อยู่ในถุงด้วยว่ารอบนี้ เฮ้ย รอบนี้เป็นทางด้านของ Drill Man ทุกคน มาหมดเลยนะ ทางด้านของตัว Clockman ก็มา ทางด้านของ normal Drill Man ก็มา เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะออกจากซองก่อนนะครับทำไมตัวนี้มันอยู่ในซองอ๋อสวัสดีทำไมมันดูเหี่ยวเหี่ยว สวัสดีทำไมมันดูเหี่ยวเหี่ยวชอบกลนะ มีใครรู้สึกว่ามันเหี่ยวเหี่ยวชอบกลหรือเปล่านะครับผม อันนี้ก็เป็นทางด้านของ normal Drill Man นะ แล้วก็จะมีทางด้านของตัวฐานมาให้ด้วยนะครับ เป็นเหมือนแบบที่ตั้งได้ครับ เป็นเหมือนแบบ standing ใช่ไหมเขาเรียกว่า standing ใช่ไหมอันนี้เราเปิดไปแล้วทั้งหมด 4 ตัวด้วยกันนะครับผม มีทางด้านของกลุ่มอาริอัน 2 แล้วก็ทางด้านของ Toilet 2 ตัวยังไม่ซ้ำเลยนะรอบนี้ และซองต่อไปของเราได้แก่ แทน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  แทนแทน แทนเฮ้ย ได้ทางด้านของ Titan TV Man หน้าจอสีทองมาทุกคน เฮ้ย เทยู ได้เลย มี titan หลุดมาแล้ว1ตัวทุกคน แต่อยากได้ทางด้านของ Titan Clockman มากกว่านะ เพราะว่าเราไม่เคยได้เลย อันนี้เหมือนจะเป็นร่างอัปเกรดด้วยหรือเปล่าครับทุกคน นี่ เฮ้ย พี่ใหญ่ฝั่ง TV Man ก็มาครับผม เราไปกันที่ซองที่ 6 นะครับผม แทนแทนแทนแดนดูนแทนแดน หาไม่เจอแป๊บนึง หาไม่เจอ ขอล้วงก่อน เฮ้ย มี2ตัวอีกแล้วนะเป็น Toilet แทนนี่โถส้วมมาก่อน1นะ แล้วก็อีก1อัน หน้าเหมือนมาริโอเลย ดูดิ นี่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 เดี๋ยวขออนุญาตประกอบก่อน เฮ้ยทำไมรอบนี้ทางหน้าของ Toilet มาเยอะจังอะแล้วก็ เป็นตัวที่แบบน่ารักอยู่นะ ดูดิ ซึ่งโถส้วมทุกอันเป็นสีทองทั้งหมดเลย ตอนนี้ก็คืออาริอัน3นะ แล้วก็ทางหน้าของ Toilet 3มาดูว่ารอบนี้เราจะได้ฝั่งไหนมากกว่ากันนะ ตอนนี้เราอยู่กันที่2ที่ 7 แล้วนะ และตัวนั้นก็คือแทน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 เฮ้ย เป็นทางด้านของ Clockman อีกแล้ว อันนี้น่าจะเป็นกุ๊กกูหรือเปล่า ทุกคน แต่ว่าตัวมันเป็นสีทองสีเหลืองนะ จริงๆแล้วมันควรจะต้องเป็นแบบใส่สูทสีดำหรือเปล่า แต่ก็โอเคก็สวยอยู่นะครับ นี่เราได้มาแล้วทั้งหมด 7 ตัว เราไปดูกันต่อสำหรับตัวที่ 8 และตัวนั้นก็คือ แทนทำไมต้องแทนตลอดเลยนะ เราแทนทุกรอบ ตัวนั้นก็คือ แทนอะไรวะ เฮ้ย เป็นเหมือนทางด้านของ Clockman เหมือนกันนะ รู้ว่าเป็น สปอร์ตไลท์แมน เป็นเหมือน Clockman เหมือนกันคล้ายๆนะทุกคนหัวเป็นสีทองครับแล้วก็ใส่สูทให้ผมคิดนะเขาน่าจะลืมว่าทางด้านของนาฬิกาตรงเบ้าหน้าหรือเปล่าอันนี้คือเดาเองนะไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะครับมาเรามาอยู่กันที่ซองสุดท้ายแล้วมาดูว่าเราจะได้ตัวอะไรแต่ว่าซองเล็กๆน่าจะเป็นทางด้านของพวกอลิอันนะซองมันไม่ได้ใหญ่มากนะครับ และตัวนั้นก็คือ คะแนนอะไรวะเฮ้ย ได้ทุกคนเราได้ทางด้านของ Titan Clockman มาแล้วเฮ้ย มีปืนด้วยอันนี้น่าจะเป็นร่างแรกหรือเปล่าตัวเหลืองทองมาเลยทุกคนดูดิให้ดูใกล้ก็โฟกัสไหมก็โฟกัสไหมก็โฟกัสหน่อยก็โฟกัสหน่อยนี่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 เฮ้ย คือบทว่าอยากได้ก็ได้จริงๆอะรอบเนี้ย ได้ทางด้านของ Titan Clockman มาอีกหนึ่งตัวครับตอนนี้เราเปิดครบทั้งหมด9ตัวแล้วนะเดี๋ยวเราเฮ้ย เหมือนเราจะได้ไม่ซ้ำเลยแม้แต่ตัวเดียวนะรอบนี้ผมบอกเลยว่ามือผมนี่เลี่ยมทองจริงๆตัวแรกเป็นทางด้านของ Titan Clockman ต่อมาก็เป็น Titan TV Man หรือว่าหลายๆคนอาจจะเรียกว่า Cinema Titan ก็ได้นะแล้วเราก็มาดูทางด้านของตัวนี้ผมขออนุญาตเรียกว่า normal Clockman แล้วกันนะเขาน่าจะลืมแบบว่าหรือว่าลืมสกรีนทางด้านของตัวหน้าปัดนาฬิกามานะครับผมอะไรอัน3ตัวแล้วแล้วก็ต่อไปก็เป็นกุ๊กกู Clockman นะครับผมแหมต้องบอกเลยว่ารอบนี้สมกับการที่ว่าเป็นซองของตัวคุณ dom studio จริงๆครับตัวต่อมาก็จะเป็นทางด้านของนี้เป็นทางด้านของตัว Clockman หรือว่านาฬิกาแมนอีกหนึ่งตัวนะซึ่งผมไม่รู้ว่าจะต้องเรียกชื่อมันว่าอะไรครับแต่ก็ดูสวยดีนะครับผมอันนี้ดูสวยดีต่อมาก็เป็นอาริอันอีกหนึ่งตัวนะครับผมก็จะเป็นทางด้านของฟากฝั่งของหัวสว่าน <laughs> หัวสว่านทำไมเกลียดหัวสว่านตัวนี้จังดูดิเหมือนจะงอยอะไรสักอย่างนะครับผมเป็น normal drill man นะครับตัวนี้แล้วก็มีทางด้านของ Skibidi Toilet 3 ตัวนะเดี๋ยวผมเอามาเรียงให้ดูเลยแล้วกันนะครับ นี่ Skibidi Toilet 3 ตัวนะก็จะเป็นทางด้านของโถส้วมหรือว่าชักโครกนะครับสีทองนะครับ แล้วก็จะมีหน้าตาที่แตกต่างกันไป รอบนี้บอกเลยว่าปังมากทุกคนไม่ซ้ำเลยแม้แต่ตัวเดียวฮะเดี๋ยวเรามาดูการ์ดกันหน่อยว่าการ์ดจะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างโอเคทุกคนผมทำการเปิดการ์ดรวมการ์ดเรียบร้อยแล้วนะมันเป็นเหมือนกันทุกใบเลยซึ่งจะมีรูปร่างหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เป็นการรวมตัวละครนะครับนี่จะเป็นประมาณนี้ทุกใบเลยส่วนด้านหลังก็จะเป็นทางด้านของ Skibidi Toilet ประมาณนี้ทุกใบเหมือนกันเลยนั่นเองนะครับผมก็ขออนุญาตไม่แยกให้ดูแล้วกันนะครับผมเอาแล้วครับผมแล้วตอนนี้เราก็เปิดกล่องสุ่มเรียบร้อยแล้วครับและนี่ก็คือผลงานที่เราได้รับมาทั้งหมดฮะบอกเลยว่าโคตรปังสำหรับวันนี้ไม่ซ้ำเลยแม้แต่ตัวเดียวฮะถ้าเกิดเพื่อนๆน้องๆชอบคอนเทนต์แบบนี้หรืออยากให้ผมแกะกล่องสุ่มของซีรีส์อะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกผมใต้คลิปได้เลยแต่ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ MOBYDICK Channel กันไว้ด้วยและเจอกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ลาทุกคนไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ